สวัสดีครับ พบกับผม Khun Nammon ในเกม Warframe วันนี้ผมก็ เอาจริงๆนะก็อัดต่อจากคลิปที่แล้วเมื่อกี้แหละ จากคลิปที่ไปอุดลาวามานะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบชิลๆแล้วกัน หลังจากอุดลาวามาเหนื่อยๆ ผมก็จะมาขุดแร่ ก่อนที่เราจะไปขุดแร่เนี่ย เราก็ ต้องซื้อปืนนี้ก่อนนะ ซึ่งราคาก็ 2,500 ไอ้เงินตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวเราไปขุดแร่กันดีกว่า วิธีขุดแร่เราก็ออกไป ตรงนี้ได้เลยนะ เราไปขุดแร่กับน้องแมว น้องแมวคอหลี ชื่อแมว แมวคอหลี คอหลี คอหลี <laughs> คอลี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขุด จริงๆตรงนี้มันก็มีนะ นี่ไง ตรงหน้าเมืองมันจะมีแร่ให้เราขุดอยู่ประมาณอันหนึ่งมั้ง เป็นเพชรปะ ขุดแร่ขุดเพชรอะไรประมาณนี้ ตรงไหนวะ มันจะมีเสียงติ๊ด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 เนี่ย นี่ไงเจอละ โอเค ได้แร่ แร่อะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะ ส่วนใหญ่พวกแร่พวกเพชรพวกนี้มันจะอยู่ในถ้ำนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูในถ้ำนี้ดูแล้วกันว่า มันจะมีแร่หรือเพชรให้เราขุดไหม โอ้โห เต็มเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะขุดเราก็ต้องระวัง เจ้าของเหมืองด้วยนะ พอดีเจ้าของเหมืองที่นี่ค่อนข้างดุเลยทีเดียว นั่นไงเจ้าของเหมืองมากวนละ ทำไมขุดไม่ได้วะเนี่ย โอเคได้ละ โอ้โห เจ้าของเหมืองมาเต็มเลย ขอขุดแร่หน่อยครับ จะขุดแร่แม่งเอ้ย โอเค นี่แหละเหตุผลที่ผมเอาเลเวนั้นมานะ เพราะว่า มันชอบมามีไอ้พวกเนี้ยมากวน เจ้าของเหมืองแร่ เจ้าของเหมืองแร่เขาห่วงแร่มากนะ เขาเลยส่งลูกน้องมาจัดการเรา <laughs> โอเค แล้วก็ตรงไหนอีก ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อ้าว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้หลอดที่เราต้องทำให้มันเป๊ะๆเนี่ย มันเพิ่มโอกาสให้เราได้แร่ดีๆหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าผมจะเล่นเกมนี้มานานแล้วก็เถอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันช่วยอะไรได้มั่งนะ โอเค คือเราต้องทำให้มันเต็มหลอดตรงนี้เหรอ เราถึงจะได้แร่ดีๆ เราก็จะฟาร์มไปด้วยนะ ฮะ หมดแล้วเหรอ มันจะไม่ค่อยเหมือนถ้ำในดาวโลกเท่าไหร่อ่ะ ถ้ำในดาวโลกมันจะมีแร่ให้เราขุดเยอะกว่านี้ โอเค เดี๋ยวเราย้าย location ไปขุดที่อื่นต่อ โอเค ตรงนี้น่าจะมีนะ อึ๊บ 400 กว่าเมตรครับ ไปกันเลย ตรงไหนวะ ทางเข้าถ้ำ ตรงไหนอะทางเข้าถ้ำ หาทางเข้าถ้ำไม่เจอ อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย มันมีเสียงติ๊ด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 อะ ตรงไหนอะทางเข้าถ้ำหาไม่เจอ ข้างล่างเหรอ ตรงนี้มีแร่เต็มเลยนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทางเข้าถ้ำมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่ค่อยได้มาแถวเนี้ย <laughs> อยู่ตรงไหนวะทางเข้าถ้ำ อยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจออะ มันเข้ากันทางไหนเนี่ยทางเข้าถ้ำเนี่ย โอเค เราย้ายถ้ำดีกว่า หาไม่เจอจริงๆ ทางเข้าถ้ำมันค่อนข้างที่จะงงเลยทีเดียว นี่ไงผมเจออีกแล้วแร่ เจอนอกถ้ำเลย เฮ้ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอเค ไม่ได้อะตรงนี้ขุดยากมากเลย จะขุดยังไงดีวะเนี่ย โอเค ขุดอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ขุดแบบเร็วๆ ทางเข้าถ้ำมันอยู่ตรงไหนผมหาไม่เจออะ เจอแต่แร่นอกถ้ำ มันจะไม่ได้มีทางเข้าถ้ำแบบเหมือนกับดาวโลกอะโอเค ผมเจอแล้ว <laughs> ต้องให้บ่นนะ บ่นปุ๊บเจอปั๊บเลยทางเข้าถ้ำ เดี๋ยวผมว่าจะขุด แร่จากขุดพวกเพชรพวกแร่จากในถ้ำเนี้ย ให้หมดแล้วก็น่าจะเป็นการปิดคลิปละ โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ ผมเข้าใจละมันจะมีไอ้ แร่ด้านบนที่เป็นสามอันอยู่ตรงเนี้ยสี่อันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเราขุดได้แบบเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆมันก็จะให้เราได้แร่ดีๆใช่ไหม โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย ผมไม่เคยแบบสังเกตอะไรมาก่อนเลยเนี่ย ปกติก็ขุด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 ไปอย่างนั้นแหละ ใช่ปะวะ อันนี้ถือว่าเป็นแร่ดีปะวะ แร่ดีไม่ดีไม่รู้ว่าขุดไว้ก่อน มันจะมีแร่อันนึงอ่ะเป็นแร่สีแดงๆมั้ง โอ้โหจะขุดยังไงวะเนี่ยนะ ข้างล่างลงไปได้เหรอ ลงไปได้จริงเปล่า เหมือนจะลงไปได้นะแต่ว่าเราจะเก็บข้างบนก่อน โอเค โอเคเจอแล้ว <laughs> มือไม่นิ่ง มือไม่นิ่งเลยพวกเรา โอเคผมจะลองลงไปนะเหมือนจะลงไปได้ โอ้ มีหินย้อยน้ำแข็งด้วย โหข้างในมีศัตรูเพียบเลยครับ ผมได้ยินเสียงศัตรูมันร้องอีอีจากไกลๆอ่ะ จริงเราน่าเอาตัวหายตัวมาเนาะเราจะได้แบบขุดแร่อย่างไม่ต้องแบบ พะวงเรื่องพวกเนี้ย โอเคตรงนี้อีกหนึ่งจุด รีบขุดเร็วพวกเราเดี๋ยวเจ้าของเหมืองมา เจ้าของเหมืองดุมากเลย ติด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 โอเค ตรงไหนอีกตรงไหนอีก งานเข้าแล้วมันเห็นผมแล้วหรือเปล่าเนี่ย ศัตรูใน game นี้มันก็แปลกๆเนาะ มัน จังหวะจะเห็นมันก็เห็นจังหวะมันไม่เห็นมันก็ไม่เห็นเลยอะ อ้าว มันอยู่ในถ้ำเดียวกับเราปะวะศัตรูอะหรือว่ามันอยู่นอกถ้ำผมไม่ น่าจะนอกถ้ำมั้ง ในนี้มันก็มีแค่พวกอารยธรรมโบราณของพวกศัตรูในเนี้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเกือบพลาดไปตรงนี้ ติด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  ไม่ได้แร่ดีๆบ้างเลยวะได้แต่แร่แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วถ้าเราแบบทำจนเกินหลอดมันจะเป็นยังไงอะผมอยากรู้อะ อ้าว คือต้องเอาตามในช่องมันเหรอ เฮ้ยอารยธรรมโบราณ มันคือไข่ ใช่ไข่แปลว่าเหมือนดอกบัวดอกไม้อะไรสักอย่างเฮ้ย ตกใจ เดี๋ยวนะมันพุ่งไปไหนอะ อ๋อมันน่าจะพุ่งออกจากถ้ำแหละดูทรงละ เราได้แร่มาแค่เนี้ย ได้มาแค่เนี้ย คุ้มไหมเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้แร่สีฟ้าๆกับแร่สีแดงมันแตกต่างกันยังไงอะ หมดแล้วมั้งไม่มีละแร่เดี๋ยวเรากลับทางที่มันมี ไอ้เนี่ย อารยธรรมสีทองทองดอกไม้อะไรสักอย่าง ทางไหนวะ ว่าแต่กลับทางไหนอะ <laughs> หลงทางตลอดหลงทางตลอด เลย โอเคทางนี้นี่จำได้อยู่ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น มาโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ โผล่มาเฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ อ้าว <laughs> โดนด่าเลย อ๋อมันคือสัตว์มันเป็นสัตว์ให้เราจับใช่ไหมแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการจับมา โอเคผมคิดว่าน่าจะสมควรแก่เวลาละหอมปากหอมคอพอละ โอเค กลับละได้แร่แค่นี้แหละ อึ๊บ ได้แร่อะไรมาก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกับพี่ไลโน่ตรงนี้นะ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่ขย้ำไลค์ขย้ำซับและขย้ำแชร์กับ channel ของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมและพี่ไลโน่ตรงนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม